หลายวันที่แล้วผมได้แกะเจ้า Lightning L-Drago ไป ใช่ ยังแบบได้ยินแบบนี้ก็น่าจะรู้แล้วใช่ไหมว่าผมจะมาแกะอะไร Storm Pegasus ใช่ผมได้ Storm Pegasus Mid Fake มา เป็นโทมี่ แต่ว่าทั้งผมก็รู้อยู่แก่ใจว่า มันไม่ใช่โทมี่จริงๆหรอก มันคือ Mid Fake มาเป็นผู้ใช้ก็คือ ฮากาเนะจิงกานะผมพระเอกของทุกภาค พระเอกของภาคเมทัล กล่องเละนิดนึงด้วยนะเนี่ย โอ้โห กล่องเละนิดนึง ไม่เป็นไร กล่องไม่สำคัญ แล้วมันแถม Sting Launcher ด้วย เบ Launcher อ่ะ นี่ BB 28หลังกล่องมีอะไรเอ่ย ก็ไม่มีอะไร มี combo ที่แนะนำนะผมล็อกเพกาซัส เอาไปใส่เหล็กล็อก ไม่พูดพร่ำทำเพลง แกะเลยดีกว่า <coughs> ถ้าเสียงไอก็ขออภัยด้วยนะครับ หวัดเป็นหวัด เป็นแบบถ้าได้เสียงคัดจมูกก็ขอโทษด้วย ทั้งไอทั้งคัดจมูกเอาดิ เป็นหวัด อากาศเปลี่ยน เอามันติดอะ เอาติด โอ้โห ติดเฉย เอาติด ติดกล่อง ออกมาแล้ว คู่มือออกมา คู่มือออกมาด้วย อ่ะ ไว้นี่ เอาไว้ตรงนี้กัน แกะอันนี้ก่อน launcher ออกมา launcher หมุนขวาแบบ mid fake จะดีไหม ไปดูกัน ก็มันก็ไม่มีอะไรมาก มันก็คือ launcher ไหม launcher แบบนี้ทุกคนอาจจะเห็นในช่องผมน่าจะบ่อย น่าจะ เกือบทุกคลิปเลยถ้ามี Metal Fight อะ แต่ว่า เป็นแบบของปลอมมันนี่เป็นแบบของแท้ mid fake อะ ก็ลื่นดี ลื่นดี มา เพกาซัสต่อไป แกะเจ้าเพกาซัสกันต่อ ไฮไลท์หลักเลยของวันนี้ ไฮไลท์หลักของวันนี้เลย สวยงาม เหล็ก Storm นะ ก็ไม่ได้หนักขนาดนั้น ก็แต่ไม่ได้หนักแล้วก็ไม่ได้เบาด้วย ยังใหม่เอี่ยมอยู่เลยใส่กิ้ง แหม เคลวิวก็สวยดี เอาทุกอย่าง เก็บกลับไปในกล่อง เอาลังกระดาษผม เอาเก็บกลับไปในกล่อง แบบนี้ แล้วก็แกะอันนี้ อันนี้แกะง่ายสุดละ ได้ทูไข่สีฟ้าของเพกาซัสด้วย ดีมาก แท็ก เฮ้ย เอาสติกเกอร์ออกมาด้วยดิ แท็กนะผม แท็กอะไรเอ่ย แท็ก105นะผม ถอย แท็ก105แล้วก็ rubber flat rubber flat ธรรมดาเลย ไม่ใช่ไลท์นะ ไม่ใช่ไลท์ rubber flat <coughs> โอ้ย หวัดกินแล้วจ้า ช่วงนี้ก็หน้าฝนอากาศเปลี่ยนเร็วนะผม ดูแลสุขภาพกันดีๆด้วยนะ จะได้ไม่เป็นหวัด จริงผมเป็นหวัดเป็นเรียบร้อยแล้วแหละ หน้าฝนคนเป็นภูมิแพ้มันอยู่ยาก เอามันประกอบยังไงอะเนี่ย อันนี้ไง อันนี้ หมุนทูแบบนี้ หมุนทูไข่ หมุนให้สุด แล้วก็ บอททอมนะผม แบบนี้ ขนาดไม่ โอ้โห ขนาดไม่แปะสติกเกอร์ก็ยังสวยแล้วอะ แปะสติกเกอร์กันดีกว่า ไป เรียบร้อย นี่ มันจะอาจจะมีสติกเกอร์บางส่วนที่ผมแปะผิดนะ เพราะว่าไม่รู้จริงๆ หูตอน เฮ้ย ตอนหมุนสวยนะเนี่ย โห สวยมาก Storm Pegasus อ่านคู่มือเล่นกันดีกว่า กล่องไว้นี่ ประมาณนี้ก็ประมาณนี้ ทดลองเลยไหม ไปทดลองเลยกัน โอเค คลิปกี่นาทีละ เพิ่ง5นาทีเอง มา หมุนแปลกๆนะเพกาซัส แต่ก็ใช้ได้นะผม ใช้ได้ ใช้ได้ แต่ยางมันตัดมาแบบ มันตัดเป็นรอยอ่ะ อาจจะแปลกๆนิดนึงยางมันตัดเป็นรอยอ่ะ ด้วยความที่ยางมันตัดเป็นรอยไงแต่ถ้ายางมันเริ่มพู่มันจะเหมือนเดิม ซูมหน่อยซูมหน่อย ใช้ได้ใช้ได้ ใช่ launcher ของมันเนี่ยสามารถเอาไปใช้กับ เจ้า launcher ยักษ์ของผมได้นะผม ซึ่งเทปกาวจะหลุดแล้วแหละ ผมรู้แล้วว่าอีกหน่อยเทปกาวหลุดแน่ๆ อ่ะ เรียบร้อย แล้วก็เอาเชือกแบบนี้ เกี่ยว ก็จะได้เป็นแบบนี้แล้ว นี่ แต่ข้อเสียหลักๆคือ สายมันชอบพันกันนะ ไม่รู้ผมต้องแก้ยังไง แต่มันก็ พอได้พอได้ มา ประเดิมด้วยสู้กับ ไปไลนิ่งเลย เอ้ย เออ เอ้ยโอ้โห แรงรุนแรงรุนแรง <coughs> มันแรงเท่ากันด้วยนะ launcher น่ะ ดีมาก ไป อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง อ้าวเพกาซัสเพกาซัสโซเซนะเพกาซัสเซ เซเซแต่เริ่มเลยเพกาซัสผมแอบจะรำคาญ bottom มันนิดนึงนะแอบรำคาญนิดนึงที่ bottom มันตัดไม่ละเอียดแต่มันก็ มัน นี่ไงมันก็ไม่ได้แย่มันไม่ได้แย่แบบแย่แบบแย่เลยอะ เอาจริง bottom ของ Leon Burning Claw ผมก็ มันก็พอไม่ค่อยดีมากเหมือนกันแต่ว่า mid fake อะเนาะ ผมคิดว่าผมจะเล่น mid fake กับแท้ โอ้ โอ้ เพกาซัสเพกาซัสไป เอาเพกาซัสแพ้ละ ไปอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง เอาทำไมผมถึงไม่ค่อยชอบ launcher ของมิดเฟกเพราะว่า บางทีมัน shoot ไม่ติดอ่ะมันเอาง่ายมัน shoot ไม่สมดุลมากอ่ะ โอ้ รอบนี้เพกาซัสชนะเอลดาโก้นะผม ถือว่ามันแย่ไหมสำหรับเพกาซัสมิดเฟกก็ ไม่แย่นะผมก็ใช้ได้ นี่ มันในจอมันอาจจะเห็นเหล็กไม่เงามากเนาะแต่ว่าความจริงเหล็กมันเงามากเลยนะเนี่ยเงาแบบเงาแจ๋เลยอะ ก็พอแค่นี้ สำหรับคลิปแกะเพกาซัส เยี่ยม ถือว่า ดีดีดีเพกาซัสตัวนี้